เอาเงินก่อน เอาลูกหลาเอาเขาเอาเขา
นี่ของนี่ตะกร้าใส่เงินได้ไหม ขอถุงได้ไหม
จ้า
ดูแลไอ้
มาสวัสดีทุกท่าน
เล่นๆนะหลวงตาก็ออกมา
วันนี้ก็อยู่ที่ถนนเส้น อะไรล่ะยัน นะครับที่ วัดป่ายางนะครับอำเภอเกษตรวิสัยซึ่ง ตาก็เริ่มบิณฑบาตแล้วนะครับตาก็เริ่มบิณฑบาตแล้วนะครับ ก็เป็นบรรยากาศ
ก็รอฟังเทศนะครับรอฟังเทศนะครับรอ ตาสนทนาธรรมด้วยเวลาประมาณ9 โมงนะครับ เข้าไปรับชมที่ช่องแดงได้เลยนะครับหรือว่าแอปแดงนะครับช่องแดงได้เลยนะครับหรือว่าแอปแดงนะครับหรือว่าทาง ดูแนวนอนนะครับหรือว่าทาง ดูแนวนอนนะครับ
งานที่มานี่เป็นงานอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุครับ นะครับหลวงตาก็จะสนทนาธรรมให้โอวาทธรรมที่วัดเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวยังไงก็
ไปจ้า
นี่วงเย็บมี แต่บ่เบิ่ง YouTube บ่รู้หรอก
สาธุนะครับสาธุสาธุ
มางานอะไรนะครับ
งานอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุครับผม
เชิญพระบรมสารีริกธาตุนะ
ใช่ครับผม
น้อง
น้ำอยู่นี่ไปใส่
เกือบตี 2อ่ะ เที่ยงคืน
นะครับ คุณจิมนะครับ นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ แถวท่าน
ชาวเมืองร้อยเกินนะครับเวลา
เมืองร้อยเอ็ดนะครับ อำเภอเกษตรวิสัยก็อยู่แมนเขาอยู่พ้นท่องเขาอยู่พ้นท่อง
อยู่ไก่กันอยู่บ่
กะบ่ไกลปานใดครับ
นี่ใส่ปัจจัย
คุณสว่างลาสองชั้นก็ร่วมใส่บาตรมา30 บาทนะครับ
ตัวคอมเมนต์
ภาษาลีริกธาตุ ที่วัดธาตุ ที่วัดป่ายาง
วันนี้สื่อเราก็เยอะ ก้าวหน้าก้าวไป สาธุ ก้าวหน้าก้าวไปสาธุครับ พระสิ้นคิดใช่ไหมใช่แล้วนะครับ ครับ
อยากใส่บาตรก็ใส่บาตรได้นะครับ ทางธนาคาร929นะครับ ชื่อบัญชีก็พระสินทรัพย์ศรีลังนะครับธนาคารกรุงไทยนะครับ 60นะครับ729นะครับ1929นะครับชื่อบัญชีก็พระสินทรัพย์ศรีลังนะครับ
ยังไงกัน
ตัดกล่องเบาแล้ว
จับไปหน่อยนึง
ดีครับสวัสดีคุณหน่วยนะครับเดี๋ยวดู
20,000 กว่าบาทแล้ว ใส่เนาะ
ใส่กระตองเอาไปต่อกับเครื่องเข้า
ใส่ได้สดได้เนาะยังไหลได้โยนบ่
เข้ากับใส่เครื่องนี้อะไรนี่
ใจครับ ซื้อแต่เครื่องอันนี้มากก็ได้มันบ่เนี่ย
แมน
สีขาวนี่นะ
แต่เครื่องนี้นะมัน
ซ้ำนี่ก็ใส่ไรได้
แต่ต้องมันต้องมีกล้องมันต้องมีกล้องแมนมันต้องมีกล้อง
ใส่ไรได้มันบ่ 26,000ก็ได้อยู่มันบ่
แมน แต่มันที่ยุ่งยากเท่านั้นแหละ
ก็ได้อะนะขนมเพิ่มขนมหายได้นะ
แมน
ถึงตี 3:30เหรอ ออกเที่ยงคืนเลยเด็
เอาเที่ยง
บ้านทาง900 เมตรค่ะจากวัดนะคะ
ตัวเล็กจังนะ
ไอ้ตัวนี้อ่ะ
มันยุ่งยากเชื่อพี่นี่
มันยุ่งยากเหรอวะ
ของพี่มันจะต้องซื้อ key stream เป็นรายเดือนอีก ถ้าไม่ซื้อ key โยโร่มันก็ต้องซื้อ key stream เป็นรายเดือนอยู่ดี ถ้าไม่ซื้อมันยุ่งยากไง
อันนี้บ้านพี่น็อตเขาเด้ ล็อก ได้ครับผมถ่ายรูปปกติติดแต่ขา ภาพละนะ แต่ให้เขาเห็นเสื้อบักคำน้อยดีกว่า
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ครับเสร็จเรียบร้อย
ไม่ได้ถ่ายที่วัดเลยป๋า
ต้องรีบมาจากวัด
ใช่ไหม โอเค
ป่ายางนะเวลาประมาณ9 โมงนะครับที่ทำเช้า
ก็โอเคนะครับ
เดี๋ยวผมก็ต้องขอจบไว้ตรงนี้แค่นี้ก่อน
ประมาณ9 โมงนะครับเดี๋ยวจะหลวงตาจะมีสนทนาธรรมยังไงก็ฝากรอติดตามรับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับหรือไง เดี๋ยวต้องเข้าไปเช็ค สัญญาณก่อนนะครับในวัดไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไลฟ์นี้นะครับก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับถือว่าเป็นบรรยากาศ เช้าๆนะครับที่หลวงตามาโปรด บิณฑบาตที่เกษตรวิสัยนะครับเนี่ย ชื่ออำเภอเกษตรวิสัย นะครับ
ผมไปถามหมวด ตาม
<laughs>